คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ @tomorrow นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับทุกคนกลับมาอยู่ในค่าย PG อีกแล้วนะครับทุกคนก็อยู่ในเกมมาแจงอะไรมาแจงโอ้โหไม่ได้เล่นนานจนพูดผิดแล้วนะครับทุกคนมาจองเว2นั่นเองนะครับผมก็มาโอ้ยสวัสดีอีกครั้งสวัสดีอีกรอบนะครับผมในยามช่วงเวลาตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย 3 ทุ่มพอดีนะครับมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคิดถึงกันหรือเปล่าครับก็วันนี้บอกแล้วว่าจะทำให้ทันเนาะโอเคมาเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนทุนมาน้อยนะครับวันนี้ เอาทุนมาเอา ลืมกด <laughs> ทุนมา300นะครับทุกคนโอ้โหเบ็ด 8ไปก่อนเลย
可以看到你的牌了哦。
auto ด้วยดีกว่า นะแล้วเราก็มาพูดคุยกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่ากลับมาครั้งอีกครั้งนี้ประมาณ2อาทิตย์เลยนะครับห่าง50รอบ
快点吧，我的花都谢了。
เอาไหม
好歹让我吃一个嘛。
จัดไป 50รอบ มาลุย ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยที่ว่าหายไปนะครับแล้วก็ผมก็จะกลับมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังเล่นอยู่ในทางโทรศัพท์นั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าคอมตอนนี้รอบที่แล้วผมซ่อมไปเกิดปัญหาอีกแล้วครับผมรู้สึกว่าต้องเก็บตังค์นะเปลี่ยนใหม่นะครับอยากจะเปลี่ยนอยู่นะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวครับติดตังค์นะครับ
二条，二条，
<laughs> โอ้โหปัจจัยหลักเลยนะเอา scatter มาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยเลยว่ะ มาไหมครับเนี่ย ดอกนี้แล้วก็ รอบสุดท้ายช่องสุดท้าย เบรกมาครับเอาแล้ว กลับมาต้องเอาหน่อยเอาหน่อยทุกคน โอเค10การหมุนนะ ผมเองก็ น่าจะ เล่นไม่เยอะมากนะครับแต่ก็จะพยายามเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคนก็กลับมารอบนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง
红，
ยกเว้น เล่นในโทรศัพท์ <laughs> เมื่อก่อนเล่นในคอมตอนนี้เดี๋ยวคอมผมขอเอาไปดูโปรแกรมแล้วก็ลงอะไรอ่ะพวกการ์ดจอพวกแรมอะไรใหม่นะครับทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้
红，红，
มันกระตุกกระตุกเวลาอัดไปก็ดูไม่เป็นประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง
红，
มาเล่นในโทรศัพท์ผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่เพราะว่าเครื่องที่เคยเล่นอยู่อะครับ เรียบร้อยไปแล้วแตกละเอียดเลยนะครับตกพื้นนะ
五条，二条，
ก็เลยได้โทรศัพท์ใหม่มาผมเองก็เพิ่งมาเล่นครั้งนี้วันนี้ครั้งแรก เกมมาจองเวมาดูกันแล้วกันเนาะ นี่ผมแทบจะพูดไม่เป็นอยู่แล้วนะครับทุกคนสวยครับดอก
二条。
八万。
นี้แจมเฮ้ยเอาแล้วมีต่อหรือเปล่า ไม่มานะ3จุดไม่มานะ เงินรางวัลก้อนโตครับ200ผ่านไปดูดิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนเมกะมาแล้ว300ขึ้น400แน่นอนอย่างนี้ โอ้โห352โอเค เหลืออีก2หมุนนะครับ น่าจะถอนพอได้ถอนนะแต่ว่าไม่เอาหนักมากนะโอเคมีต่อ
五条，全中。
สวย ไม่มีต่อเฉย96ครับดอกนี้ ก็มี FC หลายท่านนะครับ คิดถึงเสียงของผมแล้วแค่วันนี้มาแล้วนะครับผมก็อาจจะมี
龙穴一点红。二条。
แจกอีกอะแจกกับโนบิเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ช่องพี่ชายผมนะครับก็ โนบิ ร่วมแจกถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็22ของทุกเดือนเนาะ ตามกติกาเดิมเลยปกตินะครับ โอเคเงินรางวัลรวมไปที่668ครับผม โอ้โหเฮ้ย หยุดก่อนดีกว่า ถอน919แล้วกันนะครับเป็นเลขดีครับเพราะว่าเราเปิดหัวเปิดกับการกลับมาอีกรอบมาทุกคน
新来的是。
ผมจะพูดไม่เป็นอยู่แล้วนะครับเนี่ย <laughs> ก็ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับแล้วก็ขอให้ก้าวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมต้องทำใหม่หมดเลยนะครับยังไม่มีปุ่มกด Subscribe ให้นะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็น
大家小心，我听牌了。
1,999 sub ก็ได้เลขสวยดีนะผมจะทำใหม่เรารอให้ sub ถึงก่อนแล้วก็ยังไงก็
我是要快点打噻！
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้เป็นแรงผลักดันด้วยนะแล้วก็เพิ่งกลับมารอบนี้ขอให้ติดตามกันเหมือนเดิมและก็ติดตามกันมากขึ้นนะครับแล้วก็
嘿嘿，听哦。搿班没啥么子来事。
ดูกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้น่าจะเล่นอีกนะครับทุกคนไม่ได้เล่นนานนะมันอัดอั้นนะครับเดี๋ยวเล่นทุนหนักด้วยดีกว่า
等我諗下先。
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะบายครับผม